อ่าโอเคมา เดี๋ยวคลิปนี้จะเป็นคลิปสอนการตั้งค่าตัว K C Check Update นะ อย่างแรกให้เรากดเปิดโปรเจกต์ขึ้นมา แล้วเข้ามาที่ไฟล์ setting dot cs โอเค พอเข้ามาแล้วมันจะมีให้ตั้งค่าอยู่ สอง ตัวนะครับ ตัวแรกจะเป็นชื่อไฟล์สำหรับการรัน ก็คือไฟล์ .exe อย่างเช่นตัวนี้ ที่เป็น .exe ที่เปิดมาจะเป็นโปรแกรมเรานั่นแหละ ให้เราก๊อปชื่อมา ก๊อปมา แล้วมาใส่ ประมาณไม่ต้องใส่ .exe ข้างหลังครับ อีกอันหนึ่งจะเป็นตัวอัปเดตอัตโนมัติ ก็คือถ้าใส่เป็น n มันจะมีให้ใส่ สอง อันก็คือ y กับ n ถ้าใส่เป็น n ก็คือจะปิดอัปเดตออโต้ก็คือจะให้ผู้ใช้กดอัปเดตเอง แต่ถ้าใส่เป็น y มันจะอัปเดตไฟล์ให้อัตโนมัติ ประมาณนั้นอพอเลือกอะไรเสร็จแล้วใช่ไหมให้เราเปลี่ยนรูปตัวรูปตัวโปรเจกต์ให้คลิกที่ K C Check Update ครับ คลิกขวาอ่า property ตรงนี้เราก็เลือกเนี่ยตรงเมาส์ผม ให้เรากดเข้าไปแล้วหารูป .ico ก็คือไอคอนเอามาใส่นะชื่อไฟล์ตรงนี้ไม่ต้องเปลี่ยนนะ แนะนำอย่าเปลี่ยนชื่ออะไรต่างๆนะครับ แนะนำเปลี่ยนแค่โลโก้แล้วก็ใน setting แค่นี้ก็พอละ พอเสร็จแล้วให้เรากดคลิกขวาที่ตัวนี้ solution คลิกขวา rebuild นะครับ ตัวนี้ โอเค อันนี้ก็รอมัน build โอเคสำหรับไฟล์อ่าไฟล์ main เราเสร็จละ ไฟล์จะอยู่ในตัวอ่า K C Check Update bin debug ไฟล์พวกนี้คือไฟล์ระบบนะครับ ต่อมาเป็นวิธีตั้งค่าไฟล์ data dot xml ไฟล์นี้เป็นไฟล์สำหรับบอกทุกอย่างนะครับ ก็คือจะมีตัวดาวน์โหลด จะมีไว้ใส่ลิงก์ดาวน์โหลด แล้วก็ใส่ลิงก์เวอร์ชันใส่เลขเวอร์ชันแล้วก็ภาษา ตรงนี้ผมจะทำเป็นตัวโปรแกรมไว้ให้ก็คือโปรแกรมที่อยู่หน้าโปรเจกต์เรา ให้เรากดเปิดเข้ามา ที่เขียนว่าตัว create data xml for K C check update exe นะครับ กดเปิดเข้ามา โอเค อันแรกนะครับจะเป็นภาษาของโปรแกรม เราก็เลือกเอาจะเอาภาษาอะไรเพราะมันเป็นภาษาไทยแล้วกัน ต่อมาเวอร์ชันเราก็ใส่เวอร์ชัน Launcher เราเข้าไป อันนี้ไม่ยุ่งยาก ต่อมาจะเป็นลิงก์ไฟล์บอกเวอร์ชันล่าสุด อันนี้เริ่มงงแล้วมันคืออะไร ให้เราคลิกขวาที่หน้า Desktop ครับ เลือกเป็น New Document แล้วก๊อปตรงนี้มา Launcher version text เนี่ย ก๊อปมา เรามาแทนที่เลย ให้มันชื่อนี้นะ โอเค พอเสร็จแล้วให้เรากดเข้าไปข้างใน ให้ตั้งเป็นหนึ่งจุด หรือให้ตรงกับที่เราใส่ไปบรรทัดบนตรงเวอร์ชัน Launcher ให้เราใส่ตรงเข้าไป ให้ตรงกันนะ โอเค พอเสร็จให้เราปิด แล้วเข้าไปที่ลิงก์ Dropbox สมัครให้เรียบร้อยนะครับ ของ Dropbox พอเสร็จอ่าพอสมัครเสร็จแล้วให้เราสร้างโฟลเดอร์เปล่าขึ้นมา สร้างเป็น My Launcher แล้วให้เราเอาไฟล์ตัวเนี้ย ที่เราสร้างเมื่อกี้ไฟล์ document เนี่ย ลากเข้ามา ลากเข้าไป ไฟล์ต้องเป็นชื่อไฟล์ launcher version text txt เท่านั้นนะ เดี๋ยวผมจะทิ้ง อ่าเดี๋ยวผมจะขึ้นชื่อไว้ให้แล้วกัน ต่อมาให้เรากดตรงรูปคนก็ได้ นี่รูปคนตรงนี้ กดเข้าไป กด create create link copy link ก็มาคัดลอกมา เอามาใส่ในโปรแกรม ใส่อันนี้ ใส่เข้าไป แล้วลบเลขศูนย์ข้างหลังออก เปลี่ยนเป็นเลขหนึ่ง โอเคนะ ต่อมาเป็นลิงก์ไฟล์สำหรับอัปเดตนะครับ ตัวนี้ให้เราสร้างไฟล์ zip ขึ้นมา คือคลิกขวาที่หน้าเดสก์ท็อปเนี่ย เลือกเป็น new new file zip ตัวนี้ แล้วก๊อปชื่อ temp update zip มาเอาไปเปลี่ยน โอเค ประมาณนี้ ใส่ไปแค่นี้ก่อน แล้วเราไปเปิดตัว GitHub เราขึ้นมา อันนี้ต้องไปสมัครให้เรียบร้อยนะครับ วิธีสมัครหาดูตามเน็ตได้เลย ไปที่ Your Profile อ่า มาตรงนี้ ตรงเมาส์ผม อ่า เลือกเป็น New ครับ ตั้งชื่อเป็น My Launcher แล้วให้กด add อ่า readme ตัวนี้ กดเข้าไป ติ๊ก แล้วก็กด create ได้เลย เราจะเห็นตรง add ไฟล์ให้เรากดลงมาทีหนึ่ง ให้เลือกเป็น upload ไฟล์ อ่ะแล้วเราก็เอาไฟล์ temp dot ไม่ใช่ไฟล์ temp ไฟล์ temp update zip ลากลงมา ลากเข้าไป ตรงนี้ใส่เป็นเวอร์ชันหนึ่ง หนึ่งจุดศูนย์ นะครับ กด โอเค พอมาถึงตรงนี้ให้เรากดเข้าไปในตัวนี้ อ่ากดเข้าไปในไฟล์ที่เราอัปโหลดไปเมื่อกี้นั่นแหละ กดเข้าไป แล้วคลิกขวาตรงนี้ ไอ้ที่เขียนว่า อ่า เราอะไรสักอย่างเนี่ย ผมอ่านไม่ออกนะ คลิกขวา คัดลอกลิงก์ครับ นี่ คัดลอกที่อยู่ลิงก์ เอามาใส่ในโปรแกรมนี้ ใส่เข้าไป วางเข้าไปเลย ประมาณนี้ โอเค พอเสร็จแล้วให้เรากดสร้างไฟล์ data dot xml ได้เลย กดเข้าไป กดโอเค พอเรากดสร้างไฟล์มาแล้วเนี่ย เราจะได้ไฟล์ตัว data dot xml มานะ ให้เรา new folder ที่หน้า desktop ครับ new folder ตั้งเป็นอะไรก็ได้ชื่อ ให้เราเอาไฟล์ data dot xml คัดลอกเข้าไป คัดลอกเข้าไปในโฟลเดอร์ที่เราสร้างใหม่เมื่อกี้ แล้วก็ไฟล์ที่เรา build จากตัว K C Check Update เลือกไฟล์ตามนี้ หกตัวนะครับ แล้วให้เราเอาไฟล์ launcher เราเข้าไป ไฟล์ launcher ที่เป็นจาก debug นะครับ ไม่ใช่ไฟล์สำหรับ setup โอเคนะ โอเค ให้เราเอาไฟล์เราเข้าไป ดูเข้าไป ประมาณนี้ ให้เรากดตัว K C Check Update ดูครับ โอเค อันนี้คือเวอร์ชันหนึ่ง ถ้าขึ้นมาแบบนี้แสดงว่าใช้ได้ละ พร้อมสำหรับแจกจ่ายแล้วนะครับ ตัวนี้ ก็เอาไฟล์ทั้งหมดในนี้ไปทำเป็นไฟล์ Setup ต่อมาวิธีตั้งค่าให้มันอัปเดตเวลาเราจะอัปเดตไฟล์ ให้เราเอาไฟล์ temp update zip เนี่ย เปิดเข้ามา แล้วเราเอาเอาไฟล์ launcher ที่เราปรับไว้แล้วเนี่ย ไฟล์ launcher เวอร์ชันใหม่ อันนี้ผมจะเปลี่ยนเป็นเวอร์ชันสอง อันนี้วิธีอัปเดตนะ อย่างงนะครับ ให้เราเอาไฟล์ Launcher เราเข้าไปจาก debug นะเข้าไป กดโอเคครับ แล้วกลับมาที่ตัว KC ตัวนี้ที่เราโปรแกรมสร้างไฟล์ เอ็ก เอ็ม แอล ให้เราเปลี่ยนตรงนี้ให้เป็นเวอร์ชันสอง เวอร์ชันสอง กดสร้างไฟล์ กดโอเคครับ แล้วไฟล์ อ่าเอาไฟล์ data เอ็ก เอ็ม แอล เนี่ย ลากเข้ามา กดโอเคครับ ให้เราปิดตัวไฟล์ตัวนี้เข้าไปเลยอ่าปิดตัวนี้ไปได้เลย ให้เราเปิด อ่า มาที่ตัว GitHub มาที่ GitHub ของเรา มาที่ตรงนี้ เข้าไปใน My Launcher Add ไฟล์เลือกเป็น Upload ไฟล์ ลากไฟล์ temp update dot zip เข้ามา ตั้งเป็น สองจุดศูนย์ กด อ่า กดเข้าไปเลย กด โอเค ต่อมา Dropbox Dropbox ตามจริงผมแนะนำให้ใช้เป็นเวอร์ชันของ พี C นะครับ Dropbox อ่า ให้เราจำเอาไฟล์ อ่า ตัวนี้เนี่ย .text เนี่ย กดเข้ามา เปลี่ยนเป็นเวอร์ชันสอง กด save แล้วอัปโหลดทับไปเลย อัปโหลดไป โอเค ประมาณนี้ ให้เรามาลองเปิดไฟล์ตัวนี้ใหม่ ตัวนี้เลย ตัว KC Check Update กดเข้าไป นี่ ตรงนี้มันก็จะขึ้นให้เราอัปเดตนะ ถ้าเรา skip มันก็ยังเป็นเวอร์ชันหนึ่งอยู่ โอเค แต่ถ้าเราอัปเดตนะรอมาสู้ กดอัปเดตครับกำลังแตกไฟล์ก็รอมาสักครู่ นี่ ตรงนี้ก็จะได้เป็นเวอร์ชันสองแหละ แล้วมันก็จะลบไฟล์ temp ให้เรา เห็นไหม ประมาณนี้ ก็เสร็จละวิธีตั้งค่าครั้งแรก แล้วก็สำหรับตั้งเป็นไฟล์ Check Update